ตำน้ำพริกกันนะคะ น้ำพริกที่ตักออกจาก ต้มปลานะคะ แล้วก็มา ตำกันนะคะ สำหรับตำป่นนะคะ ตอนนี้นะคะเราเลาะปลาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วกระดูกออกนะคะ แล้วเราก็ มาตำ ตำให้แหลกนะคะตำให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็มาปรุงนะคะ น้ำปลาชูรสผงนัวนะคะ ใส่ลงไป ตำข้นๆ ตำข้นเสร็จแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ จะเป็นน้ำนะคะ น้ำปลา น้ำที่ต้มนะคะ ใส่ลงไป คุเลคุเลนะคะ คน เป็นน้ำพริกปลาดุกนะคะแซ่บแซ่บ เนื่องจากน้ำก็เข้มข้นแล้วนะคะ เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ในน้ำต้ม เสร็จแล้วเราก็ตามด้วย ผักชีต้นหอมจ้า ใส่เยอะๆก็ได้นะคะ ชอบ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ป่นปลาจ้า ป่นปลาดุกเรียบร้อยแล้วจ้า น่าทานไหมคะ สวยงามมากจ้า แล้วก็รสชาติดีด้วย อร่อยมากค่ะ ต่อไปเราก็มาดูต้มปลาของเรานะคะ